กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคน มาเปิดกาชากัน เป็นกาชาฉลองครบรอบ 1,400 วัน ที่เกมได้เปิดมาครับ เรามาดู drop rate กันก่อนเลย drop rate ก็จะเป็นพวกแม็กกี้นะส่วนใหญ่จะเป็นตัววานโนะ ตัววานโนะส่วนใหญ่ ก็มีพวกโฮเคฟอะไรปนกัน ส่วนในนี้ก็มี4หลัก4ตัวนะฮะ ผมจะมาเปิดหนึ่งสักประมาณ1 step หนึ่งรอบให้ดูว่า 104 เพชรที่เราเสียไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่า
よっしゃ、行くぞ。
ไปครับอันแรก มันก็การันตีตาม step อยู่แล้วนะครับ
燃えてきた。よし、行くか。
ครับ ตรงทองผมจะค่อยๆไปนะ ผมจะเป็น speed เร่ง speed กิบ
手も足も出せねえぞ。
เปิดตัวแรกมาเป็นสายโล โคลาซอนครับ โคลาซอน 600ไปแล้ว
行こう。
ได้โคล่า เปิดตัวแรกถือว่าดีครับ ที่2ตัวธรรมดาคูมีแล้ว
この骨に
มีแล้ว อันนี้ผมก็จะ
俺様。
skip ไปเลยนะฮะ เพราะว่าผม อัดไว้ก่อนแล้วค่อยมาพากย์เสียงทีหลัง ไปกันต่อครับ ค่อยๆไป ตรงไหนเงียบก็ขออภัยด้วยนะฮะ
手も足も出せねえぞ。
สายหมัด สายหมัดตอนนี้ที่ผมได้จะเป็น คิคุ
拙者は侍です。
ตัวนี้ก็เก่งน่าเล่น น่าเล่น แต่ต้องเล่นใน rank ต่ำกว่า SS เล่นใน rank SS ไม่ไหว ตัวที่ 2
手も足も出せねえぞ。
ไอตัวที่3ได้เป็นฮินะนะครับ ฮินะก็คงจะเอามาทำพวก ซับได้มั้ง น่าจะได้อยู่ฮะ ถ้าจำไม่ผิด ได้มา3ตัวฮะ อันนี้คือ step แรก step แรก 14 เพชรนะฮะ ที่เปิดมาก็ได้ประมาณ3ตัวหมดเลยนะฮะ 4 step ถ้าจำไม่ผิดเขามันการันตีให้มัน3ตัว จำไม่ได้เหมือนกันไม่แน่ใจ
燃えてき
ไม่ได้อ่าน ดีๆ
た。よし、行くか。
นะครับ ต่อ ไงก็ได้ฮะ เพราะว่ามันการันตี4ดาว ตัวแรกยังไม่มา ตัวที่2 ไม่มา
覚悟。
3ก็ยังไม่มา
さて。
4ก็ยัง 4ยัง ก็ยังไม่
なんか
เป็น
手も足も出せねえぞ。
สายหมัด เป็นสโมเกอร์ ร่างแชมเบอร์
何が悲しくててめえらと。
ร่างที่โดนรอเปลี่ยนตรงที่เกาะพังฮาซา ถ้าใครได้ดู แต่ตรงนี้แปลงร่าง สโมเกอร์
手も足も出せねえぞ。
ตู้ที่ 3 ไซโล ได้เป็นเซนโทมารุ
前は世界一ガードの固い男、
เซนโทมารุนี่ก็เป็นตัวละครที่ดีฮะ
戦桃丸だ。
น่าเล่นมาก มี skill counter และ knockback ทั้งหมดเลย เป็นตัว knockback ชั้นยอดอีกตัวหนึ่ง
手も足も出せねえぞ。
ไซโลอีกตัวหนึ่งเป็น โมเน่
雪合戦は好き？
ถ้าจำไม่ผิดชื่อโมเน่ ใช่ โมเน่ ก็อีกตัว ข้างหน้าตาเหมือนกัน ที่เป็นตัวที่น่าเล่นเหมือนกันนะ ผมอยากจะลองเอาไปเล่นแต่ยัง ตั้งใจอยู่ เพราะยังไม่ได้ทำของน้อย ได้ของ กันต่อ เปิดตามสเต็ปมันมีรางวัลให้นะ ที่อยู่ตาม
よっしゃ、行くぞ。
หน้าตู้ ไปกันต่อครับ เปิดรอบที่เท่าไหร่แล้ว 3 หรือ 4 จำไม่ได้
燃えてきた。よし、行くか。
เรื่องเหมือนกันนะที่ผมเปิด <laughs> ต่อครับ เพิ่น 3 4
この骨。手も足も出せねえぞ。
ไปสายวิ่งเป็นโคบี้ แต่ผมเต็มร้อยไปแล้ว
お久しぶりです。
โคล่าไป
コビーです。
ได้โคล่ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ตู้นี้ผมบอกเลย พอๆกับประมาณตู้10เพชรอะ แต่อันนี้มันเป็นสเต็ป ได้ของเปลืองกว่า แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่
手も足も出せねえぞ。
ได้มา ได้ อันนี้อูรุตก็เต็มแล้วเหมือนกัน
確かめさせてもらおうか。
ตึ้ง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  ตัวนี้ก็เล่นดีนะฮะ ในแรงค์ที่ต่ำกว่า SS เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ แล้วก็มีน็อกแบ็กดีมาก
手も足も出せねえぞ。
โมเน่อีกครั้ง
<laughs> 雪合戦は好き？
ในตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ 97 นะฮะ 97 น่าจะถูก น่าจะใช่ 97 97 ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ตอนนี้ได้โคล่ามา เอาโคล่ามาแลกของ แลก สเปเชียลออฟ ที่ทำบูท3 ไป สเต็ป 4 ครับ สเต็ป 4 มาแล้ว
よっしゃ、行くぞ。燃えてきた。
ตึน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 
よし、行くか。
โอ้ชอบ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเราจะเกลือ เพราะนี่ตู้มันการันตี ยกเว้นสเต็ปสุดท้าย การันตี
なんか。
ถ้าสำหรับมือใหม่ใครจะเปิดตู้นี้ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยมันใช้เพชรน้อย ไม่เหมือนตู้หลักๆที่ปกติเราต้องใช้ถึง 50 เพชรในการเปิด ถือว่าคุ้มสำหรับ
手も足も出せねえぞ。
มือใหม่ที่เพิ่งเล่นหรืออะไรมาก ควรเปิดอะ ต่อให้มือเก่าก็ควรเปิด อิโช
あの戦争以来だな。
ตัวนี้ก็ควรค่าแก่การมีเพราะว่าสามารถทำคอมโบในการตีบอสได้เยอะมาก ถ้าเต็มร้อยแล้วใส่เหรียญชิริว3ชิริวหรือว่า เหรียญติดคีแล้วลิงดาวนี่ถือว่าดีมากครับ
手も足も出せねえぞ。
ตัวตีบอสชั้นยอดฮะขอแนะนำ ตัวนี้เป็น
カラーズトラップ。
มิสเตอร์โกลเด้นวีค ใช่ เด็กดอกครับผมเรียกเด็กเหี้ย พอมันเอามากะคุมตัวเองปุ๊บเครียดเลย
手も足も出せねえぞ。
วิ่งตัวต่อไปเป็นแมวเนโกะมามูชิครับผมเงาเด่นมาก
わしは猫マムシ。
ตอนนี้ผมก็
世界の夜明けを待つ男。
จะเต็มร้อยละผมยังไม่ได้ทำเต็มร้อย เดี๋ยวอีกสัก3วันน่าจะเต็มร้อยครับ ถือว่าเป็นตัวที่อยากลองเล่นเหมือนกัน แต่น่าจะเล่นเอาสนุกอย่างเดียว นี่ 99แล้วก็ได้เหรียญออฟมาฮะ ออฟ 14% เดฟ สเต็ปสุดท้ายเป็นสเต็ปฟรีฮะ ไม่มีการันตี ไม่มีการันตีก็วัดจากดวงผมเลย นี่ ดวงเพียวๆ ดวงล้วนๆ เราดูเป็นจะเกลือหรือไม่ ก็น่าจะรู้ผมเอามาพากก็ <laughs> น่าจะรู้คำตอบ
俺
เกลือ
相手に。
สเต็ปสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับ เกลือ ก็มาต่อ ตู้นี้ถามว่าในระดับมือใหม่ ครับ ผมว่าผมเชียร์ให้เปิดนะ ตู้นี้ เพราะว่ามีตัวละครที่ ยังสามารถ เล่นได้ ที่พอเล่นได้อย่าง ผมไม่รู้ว่าอุซปนี่ ไม่น่าเรียกว่าเล่นได้ พอเล่นได้ในระดับเริ่มต้น มีหลายตัวที่พอเล่นได้ในระดับต้นๆ อย่างแฟรงกี้เนี่ย ก็ เล่นได้ในแรงต้นๆ อีกตัวก็จะเป็นอุซป อุซปในแรงต้นๆก็ยังถือว่าโอเคอยู่ฮะร่างนี้ วิต้านี่ น่าเล่นเหมือนกัน แต่ผมเปิดไม่ได้เลย แต่ผมจะเปิดแค่สเต็ปเดียวนะฮะ ตัวมันก็โอเคอยู่ในหลายๆรอบ เบอร์เจตเหมาะสำหรับในการแบบ เก็บมากกว่าผมเก็บสะสมตัวละครนะฮะ เพื่อที่จะให้แบบ มี ตัวละครในการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับคนที่ผู้เล่นที่มีตัวละคร เยอะแล้ว หรืออะไรเงี้ย ผมถามว่าคุ้มในการเปิดไหมก็ อาจจะคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วแต่คนนะครับ เพราะว่า ตู้เนี่ย แต่ถ้าสำหรับ คนส่วนใหญ่แล้วถ้าเปิดก็คง ที่มีของเยอะแล้วนะครับ ก็คงจะต้องการจำพวกโคล่าเอาไปแลก Special Off ซะมากกว่าเพื่อเอามาทำ เอามาเก็บทำบูธ3ของตัวละคร ไว้ทั้งหมดนะ อย่างตอนนี้ผมก็กำลังทำบูธ3ตัวละคร3ดาวอยู่ครับ ผมก็เลยเอามาใช้ เพราะว่ามันใช้เยอะมากครับ Special Off เอามาทำ ขึ้นให้ขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมจะเปิดแค่รอบเดียวนะ ผมรู้สึกว่าที่ได้มามันก็โอเคพอละ ถ้าเปิดอีก2รอบเดี๋ยวจะไม่มีเพชรเปิดช่วง ฉลองครบ ช่วง4ปีเอา ครับ เพราะว่ารอดูตัวละครอยู่ กักตัวละครอยู่ไม่กล้าใช้เพชรเยอะ ได้ใช้ไป100กว่านี้ก็ถือว่าเยอะ แล้วเหมือนกันนะฮะ เนี่ยได้มาเอามาแลก Special Off แล้วก็แลกตังค์ครับ เพราะ ขาดทุนมากครับ เพราะว่าทำพวกนี้ใช้ตังค์เยอะมาก ก็มาดูว่าอีเวนต์มีอะไรแลกไหม แล้วก็ไม่มีครับ ก็ โดยรวมก็เป็นตู้ที่โอเคนะครับ สำหรับในการ ผู้เล่นมือใหม่ที่จะเปิดเอาตัวละครหรืออะไรต่างๆด้วย แต่สำหรับผู้เล่นเก่าผมก็เปิดเอาโคล่าเพื่อใช้ทำของด้วย ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ